สวัสดีค่ะแม่ๆมื้อเช้านะคะ มาก่อนเลยเฟอร์ตี้นะคะครูก้อยจะทานโปรตีนเฟอร์ตี้วันละ2ซอง อันนี้ช็อกโกแลต อันนี้สตรอเบอรี่ เมลอนญี่ปุ่น วานิลานมข้าว โปรตีน1ซองนะคะ ให้สารอาหารโปรตีนสูงถึง 25 กรัมนะคะ ในรูปแบบของ isolate นะคะ แล้วก็กรดอะมิโนพร้อมดูดซึมเลยเนาะ มัลติวิตามิน 33 ชนิดนะคะ แล้วก็นี่แม่ๆมาดูนะคะ มีสารบำรุงไข่ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ อินโนซิทอลมีกรดโฟลิกด้วยนะคะ แล้วก็โคเอนไซม์ Q10 ป้องกันไข่แก่นะคะ แล้วก็เพิ่มคุณภาพของเซลล์ไข่ด้วยเบต้ากลูแคนที่สร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็น plant-based protein นะ ไม่ใช่เวย์เดี๋ยววันนี้ครูก้อยจะ shake กับนมแพะคัดเกรดนะ นี่นมแพะคัดเกรดของครูก้อยนะคะ จะมีสัญลักษณ์ Only at นะคะ BabyandMom.co.th นะคะ แล้วก็คัดเกรดเป็นเกรดหัวนมวิตามินเข้มข้นกว่านะคะ แลคโตสต่ำครูก้อยจะแนะนำให้แม่ๆเนี่ยทานนมแพะนะคะ แทนนมวัว นมอัลมอนด์สูตรไม่หวานด้วย เริ่มกันเลย ครูก้อยจะท็อปปิ้งงาดำออร์แกนิกคั่วเตาถ่านนะคะ มีอย.เรียบร้อยนะคะ คัดเมล็ดออร์แกนิกเลย 2 ช้อนพูนๆค่ะ เซซามินสูงนะคะ เซซามินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ไข่เราสวยนี่นะคะ ฮอร์โมนดีด้วย จะไม่ดำสนิทนะคะ เพราะว่างาดำแท้ๆจะไม่ดำสนิท เพราะว่าเราบดทั้งจมูกงามันก็จะมีสีขาวๆ เทาๆ แล้วก็ใช้เป็นการบดคั่วเตาถ่านหอมมากนะคะ ต่อไปท็อปปิ้งธัญพืชอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือ Good Grain นะคะ มันคืออัลมอนด์ flaxseed แล้วก็ลูกเดือยอีก 2 ช้อนพูนๆ 1 2 พวกนี้จะให้กรดไขมันดีมีโอเมก้า 3 สูงนะคะ ทำให้ผนังมดลูกหนาตัวพร้อมฝังตัวอ่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ในน้ำมันแฟลกซ์แล้วก็พวกน้ำมันในอัลมอนด์พวกนี้นะคะ ยังเป็นตัวช่วยทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ดี แล้วก็ใน flaxseed มีลิกแนนสูงด้วยนะคะ เป็นตัวช่วย ชะลอรังไข่เสื่อมนี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็คน นี่เลยอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะต้องทานก็คือเมล็ดฟักทองนะคะครูก้อยจะให้ทานวันละ1กำมือแม่ดูเกรดนะคะ คัดเมล็ดเลยนะคะ แล้วก็มีอย.นะคะ เป็นเกรดออร์แกนิกนะคะ 100% เลยนะคะ แล้วเวลาอบเนี่ยครูก้อยจะอบแบบอุณหภูมิพอดีนะคะ ไม่สูญเสียกรดไขมัน เวลาเราไปซื้อทั่วไปเนี่ยมันจะแห้งเกิน พอแห้งเกินเนี่ยเราจะไม่ได้กรดไขมันดีนะ ซึ่งกรดไขมันดีตัวนี้ล่ะค่ะนะ เป็นตัวสร้างโตเจนตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นตัวทำให้ไข่สุกพร้อมปฏิสนธินะคะ ทานเล่นๆก็ได้อย่างนี้ค่ะ วันละ1กำมือ หรือว่าปั่นไปพร้อมกับโปรตีนเฟอร์ตี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ซิงค์สูงด้วยนะ ตัวช่วยไข่สุกวันละ1กำมือค่ะ